บรรยากาศเรือนะครับ ข้ามฟากนะครับมาจอดรอรับผู้โดยสาร นะครับ ก็ลั่นเครื่องยนต์อยู่นะครับเพื่อ ลอยลำอยู่ในตรงส่วนของน้ำนะครับเพื่อไม่ให้ โดนน้ำพัดเข้ามานะครับ ถ้าสังเกตดูในส่วนของข้างๆเรือจะมีน้ำที่พุ่งออกมานะครับตรงนี้ไม่ใช่น้ำเสียนะครับ เป็นน้ำที่ใช้ในการระบายความร้อนเครื่องยนต์ นะครับระบายความร้อนเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นการสูบน้ำจาก ทะเลนะครับวิ่งผ่านเครื่องยนต์เพื่อเป็นการระบายความร้อนและนำความร้อน ออกมาด้านนอกนะครับแล้วก็สูบหมุนเวียนอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับตอนนี้
เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 6 สูบนะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ถ้าเราดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบ inline นะครับสูบเดียว แล้วก็ระบบสูบน้ำมันเครื่องยนต์ก็เป็นแบบ inline ปั๊มเดียวสูบนะครับก็จะมีปั๊มน้ำมัน มีปั๊มน้ำนะครับในการสูบน้ำทะเลเข้ามาระบายความร้อนแล้วก็หมุนเวียนอยู่ในนี้นะครับ ก็แตกต่างมากมากเลยระหว่างเครื่องยนต์ก็จะระบายความร้อน
นี้ก็เป็นในส่วนของเรือ Silver Sand นะครับ Silver Sand นะครับ ซึ่งเรือนี่เยอะพอสมควรนะครับอยู่บริเวณหาดทรายต่างๆนะครับ ไม่ว่าเป็นเรือขนส่งผู้โดยสารเรือเร็วนะครับ ตอนนี้ก็หันมาเรื่อยๆครับ ก็ลอยลำทอดสมออยู่ข้างๆชายหาด ไปกลับออกมาครับตอนนี้ก็ห่างพอสมควรครับประมาณสัก800 เมตรนะครับออกจาก หาดทราย ก็ ด้านนอกก็มีเรือลอยลำ